สวัสดีครับ
ครับ ผมนุกครับ
ผมลบครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้มาด้วย เนี่ยเราเราเบลอร์แล้วอ่ะเราเบลอร์แล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจนะครับ
นุกครับ
ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ ในตลาดนี่มีมาม่าหลากหลายยี่ห้อมาก คุณเชี่ยวชาญเรื่องมาม่าไหมพวกรสชาติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
กินตั้งแต่มัธยมจนโต
อือหือ จะบอกว่าเชี่ยวชาญมาก
อ่าเป็นไตแล้ว <laughs> ก็คือไปฟอกแล้วล่าสุด
ไม่
ไม่ไม่หมายถึงกินบ่อยเพราะว่า
เออ
เด็กหอมัน
เอาดีๆอ่า
มันหากินได้ง่ายแล้วก็ เอ่อเด็กหอชอบกัน
โอเค ก็คือ
กินกับเพื่อนก็อร่อย
ก็กินกินหลายรสไหมชอบ
หลายรส
แสดงว่ารสไหนรสไหนที่ผ่านหมดแล้ว
ผ่านรู้หมด
แสดงว่าถ้าผมเอามาทดสอบนี่คุณรู้เลย
ได้เลย
เอางี้แม่เรามาเล่นเกมกันก็คือ
ดมก็รู้แล้ว
ถ้าคุณทายถูกนี่เดี๋ยวผมให้ตังค์เลย คุณจะได้เงินรางวัลถ้าคุณทายถูกหมดนะ ได้พันหนึ่ง
เวอร์ไป
เอา ผมจะให้ ยี่ห้อละหนึ่งร้อยบาท
อ่า
อ่า ผมจะให้ยี่ห้อละหนึ่งร้อยบาทนะ คุณจะได้หนึ่งร้อยบาทถ้าคุณทายถูก
กินก็คุ้มแล้วได้ตังค์อีก
เออ แล้วคุณทายผิดคุณต้องโดนผมฟาดนะ ผมเอาเอาอารมณ์
อันนี้สควิดเกมปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวคุณไม่รู้ไงอ่า
เอาเอาเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้
คุณคุณก้มหัวมา ก้มหัวมาสิ
ไม่ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
นี่นะผมเอาผมเอานี่ฟาดนะ
อ่า ไม่เจ็บ
เออ
ไม่ ไม่พาไปหาหมอ
นะ
หัวแดงหมดแล้ว
อ่ะ เอามาดูเกมของเรากันครับ และนี่ก็คือมาม่าทั้งหมดที่เราไปเอามาในเซเว่นนะครับ จะเป็นรสธรรมดา อยู่สองอัน และที่อีกสี่อันก็จะเป็นรสเผ็ดดีนะ
ความพิเศษคือทำให้ไม่รู้ยังไง
อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดตานะครับ เราจะปิดตา
อ่า
แล้วก็จะห้ามนุกสัมผัสกับบรรจุภัณฑ์เลย เพราะว่าแต่อย่างมัน
อ่า
มันรู้เลยว่าสัมผัสมันเป็นยังไงผมก็จะเป็นคนป้อนเอง
อ่า อืม
อ่า
อนาคตเลย
อันนี้กี่นิ้ว
อ่าสาม
เอา
อนาคตเลย
อันนี้กี่นิ้ว เอา เห็นนี่ อันนี้กี่นิ้ว
ผมมีหลักฐานนะ ผมมีหลักฐานเลยนะ ผม
อันนี้กี่นิ้ว
อืม เอาไม่เอาไม่เอามากแล้วขอเป็นพารา ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ ไม่เห็นข้างนอกเลย
อ่าถ้าโกงเนี่ยมันไม่สนุก
อ๋อโอเค
ยำยำ
ยัง เดี๋ยวผมสับก่อนนะ เดี๋ยวเขาจำได้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ
อ่าอ่า
อ่าคุณจะเริ่มจากซ้ายสุดหรือขวาสุดก่อน
พี่เลือกสิพี่เลือกสิเออ
เอาคุณจะเริ่มจากซ้ายหรือขวาไง ผมเดี๋ยวผมตักให้คุณ
เอาขวาแล้วกัน
เอาขวานะ โอเค อันนี้นะทุกคนนะ
อ่า
อ่ายื่นหน้ามายื่นหน้ามา ให้ดมกลิ่นก่อน ให้ดมกลิ่นก่อน พอพอพอจะเดาได้ไหม
เฮ้ยมัน มันไม่รู้จริง มันไม่รู้จริงนะอันแล้วผมมาลืมแล้วว่าซื้อรถอะไรมาบ้าง
<laughs>
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า อ่ากินกินแล้วปากมาอาปากมา
โห โหโคตรยาก
อาปากมา เออเออไอสัตว์เต็มนิ้วกู เต็มมือกูเลย
โห
อ่าอ่าอ่าอันนี้คิดว่าไงคิดว่าไง
น่าจะเป็น
texture แล้วรู้สึกว่าเป็นไง
นิชชิน
อืม
ไม่มีใบเหรอ
นี่ชิมมีสองรสอ่ะ
นี่อ่าโห ช่วยได้เยอะ โหใครจะไปต่อถูกเนี่ย
<laughs> อ้าวคุณตอบคุณตอบไม่ถูกคุณโดนนะ
มีมีกี่ถ้วยนะ
มีอยู่เจ็ด
ตีไปเลยเจ็ดที
<laughs> เอ้ยมีอยู่หก
โกงนะ
อันนี้ตีตัวเองไปเลย
เอาละ อ่ารสอะไรวะ
อ่าคิดไว้ในใจก่อนเดี๋ยวเผื่อได้ตัด choice อ่ารสสองกับรสสอง
อ่าอ่าเอารสสองรสสอง
รสสองนะเผื่อเผื่อได้ตัด choice เผื่อได้ตัด choice
อันแรกเป็นนิชชินละโอเค
อ่ารู้ว่าเป็นนิชชินแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นนิชชินอะไรนะ
อ่า
อ่าอันนี้อันที่สองนะ ปั๊บเขาให้
อืม
ปั๊บเขาให้คุ้นคุ้นไหม
อันนี้ตอบได้เลย
อันนี้ตอบได้เลยเหรอ
มาม่าต้มยำกุ้ง
เฮ้ย
น้ำข้น
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยเวอร์แล้วเฮ้ยเวอร์แล้ว
เป็นไง
มึงเวอร์แล้ว
อันแรกต้มยำกุ้งน้ำข้น
มึงเวอร์แล้วจริงๆอ่ะ มึงมั่นใจอ่ะ
มั่นใจมาก
ไอ้เหี้ย
เป็นไงได้แล้วแน่นอน
ยัง ไอ้เหี้ยยังก็เปิดตาไอ้สัส ยังก็เปิดตา อ่ะนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็คือกล้องมันแบตหมดนะครับอันนี้ก็ ขอขอเริ่มถ่ายต่อนะครับก็คือนุกทายถูกไปแล้วอันนึงแต่เมื่อกี้ก็คือเราทำกันสองคนนุกเขาก็เปิดตาไปดูกล้องมานะครับทีนี้เราจะสลับที่เหลือนะ เราก็สลับใหม่เลยไม่ต้องห่วงนะครับนุกตอบถูกไปแล้วก็คือมาม่าต้มยำกุ้งนะครับ
พี่พี่เจือนผมบ้าโอ้ย
ทางนี้ โอ้โหรสที่สองให้คุณกิน
มาร์กไว้มาร์กไว้
อ่ารสที่สองนะ อืมคุณคุณไหมคุณคุณไหมมันแบบมันใช่ไหมมันใช่ไหม
มันเปรี้ยวนำอะ
เออมันเปรี้ยวนำแปลว่ามันต้อง
ดูด
<laughs> บอกเขาไม่ถูก
อ๋อเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมา
เพิ่งจะซื้อมาเอออ่าแสดงว่าต้องเป็นเป็นอะไร
เพิ่งซื้อมา พริก ต้มยำ
เป็นอะไร
พริก ต้มยำ
ควิกต้มยำ
อ่า
ควิกต้มยำนะครับอันนี้ควิกต้มยำเป็นคำตอบที่
เฉลยเหรอ
อ่าคุณจะให้ผมเฉลยไหมหรือคุณจะให้ทายหมดก่อนทีเดียว
อ่าเฉลยเลย
เฉลยเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันจะได้แบ่งกันเก็บ
เอา อันนี้คือคำตอบคือ
พริกต้มยำ
ควิกต้มยำหมูสับนะครับเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดคืออะไร
พริก ต้มยำพริกต้ม
อ่าอันที่สาม
แล้วมีมีอะไรถูกไหมต้มยำหรือ
ต้มยำถูกต้มยำถูกแต่ผิดยี่ห้อ
อ่า ที่นี่ชิมเหรอ
อ่านี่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  อันนี้น่าจะได้
อ่า อืม
เป็นไง เป็นไง เป็นไงไอ้ที่ผมดูผมก็หิวแล้วเนี่ย
หมูสับ
เออ
เออเป็นไง ใกล้เคียงไหม
ควิกหมูสับเป็นคำตอบที่
คำตอบที่
เป็นคำตอบที่
โอ้ยเจ็บ
คำตอบที่ ถูกต้องนะคร
เอ้ย
ั บ
ติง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 
ก็คือตอบถูกไปสองอันแล้วนะครับตอบถูกไปสองอันนะอันนี้ตอบผิดนะ
อ่า
เหลือสามอันที่คุณยังไม่ตอบนะครับ
มีอันแรกสุดเลย
เอออันแรกสุดเลย
แสดงว่าที่เดาว่าเป็นนิชชิน
อ่า
หรือว่าสลับไหมสลับเลยไหมจะได้แบบ
นี่ผมก็สลับแล้วนะ
อ่า
คุณจะคุณจะให้ผมสลับอีกไหม
ก็
อ่าอันนี้เอาใหม่เลยนะ
รวมเลยรวมเลย
อ่าโอเคโอเคโอเค อ่าอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
อ่า
เลอะ เลอะเทอะไปหมด อันนี้เบอร์หนึ่งนะ
มาม่าหมูสับ
อุ้ย ยังไม่คิดเลยเหรอ
อะไร เออ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิดเลย
เป็นคำตอบที่
ถูกตี
กูอยากตีเหรอคืออะไรคือกูอยากตีเหรอ
แล้วค่าหาหมอ
ถูกต้องแล้วครับ
ค่าไปหาหมอไม่พอเนี่ย
ก็คือตอบถูกไปสามแล้วนะ
อ่า
เอาคุณจะทำ คุณผิดไปแค่อันเดียวนะคุณจะได้ห้าอันหรือเปล่าห้าร้อยเลยนะคุณ
มีอันที่ยังไม่ต่อไหม
เมียนี้ยังยังไม่ตอบอันหนึ่ง
อ่า
อันนี้ยังไม่ตอบอ่ะชิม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 นี้ดู เออเป็นไงเป็นไง เป็นยังไง เป็นยังไง มันมันใช่ไหมมันใช่ไหม
อันนี้เป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน
อ่า เพราะถ้าไม่เคยกินแล้วมันก็คือ
อ่า อ่า น่าจะมีนิชมีรสมีนิชชิน
มีนิชชิน
ควิก
ที่ทั้งหมดใช่ไหมมีมีนิชชินมีควิกมีมาม่ามียำยำ
มาม่า มียำยำ ยำยำเอ้ย
ช้างน้อย
ใช่ สองห้าบาท ฉีกกินตอนเด็ก
ไม่ต้องเสริมไม่ต้องเสริม ยำยำอะไร
ต้มยำกุ้งก็จะซ้ำไหมอะ
อ่ะยำยำอะไรอ่ะ
หมูสับ ยำยำเอ้ย หมูสับ
ยำยำหมูสับ
อ่า
กูไม่ได้ซื้อมาไอ้สัส
ยำยำต้มยำกุ้งนะ
ยำยำต้มยำกุ้งก็ยังผิดอีก ผิดนะครับ
เออ ดึง
อันสุดท้ายอ่ะจะตอบได้ไหมอ่ะจะตอบได้ไหม
อ่าอันสุดท้าย
เออสุดท้ายเลย จะตอบได้ไหมอันนี้คือ คุณไม่ยอมตอบสักทีเนี่ย เราเบอร์หนึ่งเป็นไง
นิชชินรสหมูสับ
มิชชินรสหมูสับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่าเปิดตาเปิดตา นี่ที่คุณทายเนี่ย
เนี่ย
ยำยำต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งถูกแล้ว
ต้มยำกุ้งถูกแล้วแต่ที่คุณทายยำยำ
อ่ายำยำไม่ได้ซื้อเลย
ยำยำซื้อมานี่ไง ก็เป็นต้มยำกุ้ง
อ๋อคือสลับกัน
เออ คุณทายผิดไงมันสลับกัน ส่วนคุณตอบถูกไปสี่รสชาตินะครับ ได้ไปสี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
สี่ร้อยเลี้ยงอะไรพี่อ่ะ
นี่ไง
ตั้งสี่ร้อยนะ
นี่ไง
แต่ส่วนเงินรางวัลนะครับ ก็จะเก็บไว้ที่ผมก่อนนะครับ หลังจากหักภาษีแล้วก็ให้น้องนะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้แยกกันชัดเจนเหรอ
ไม่ไม่
รางวัล
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ ก็รวมเดี๋ยวเก็บเก็บของรอมริบไว้เป็นก้อน
ไม่ ยังไม่จ่ายภาษี
เป็นก้อนแล้วเดี๋ยว เป็นก้อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้
อ่าสปอนเซอร์คงไม่เข้าแล้วล่ะ
เดี๋ยวครบล้านเมื่อไหร่พี่โอนให้เลย
อ่า ครบล้าน
อืม
หมื่นเดียวก็เอา
สะสมก่อนไงนี่สี่ร้อยไง
หมื่นเดียวก็เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาร้อยถึงล้าน หมื่นเดียวก็เอาแล้ว
สรุปว่าตอบถูกไปสี่อันนะครับ แต่ว่าเรายังมีเกมอีกเกมหนึ่งให้เล่นนะครับ เป็นเกมไม้ตายก็คือ
อ่า ฮะ
เป็นเกมที่ยากมาก ให้เดาว่าโค้กกับแป๊บซี่นี่รสชาติเหมือนกันมาก ให้เดาน้ำอัดลม
เนี่ย
โค้กกับแป๊บซี่คุณจะเดาถูกไหมรสชาติเหมือนกันอ้าวคุณปิดตา ก็คือผมได้เท น้ำอัดลมลงไปแล้วนะครับ แก้วนี้ก็จะคืออันนี้นะ แก้วนี้ก็คืออันนี้นะ
อ่า
ส่วนแก้วนี้นะครับ ก็เป็นอันนี้นะ อ่า เราจะไม่บอกนะครับว่ามันคือยี่ห้ออะไร ทีนี้เราก็จะสลับข้างกันนะครับ มัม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 
อืมโค้กก็อร่อยดี
คุณทำอะยัง โอ้ยรู้มาก เอาซ้ายหรือเอาขวา
เอาซ้ายก่อนใกล้มือ
ซ้ายนะ แน่นะ โอเค
ให้ดมไหม
ได้คุณจะดมคุณจะเลียแก้วก็ได้ ผมว่าไม่ว่าคุณหรอก
เฮ้ย เหมือนจะได้
เฮ้ย คุณดมคุณดมกลิ่นแล้วมันเป็นไง คุณดมกลิ่นแล้วมันเป็นไง ได้ไหม
ออกทางแป๊บซี่
อ่าออกทางแป๊บซี่
มาไว้ก่อนมาไว้ก่อนขอชิมอีกอันหนึ่ง
ส่วนผมกินแล้วออกทางตูดนะ ไม่ออกทางแป๊บซี่อะ
อันนี้คือตอบถูกได้เท่าไหร่
ตอบถูกผมให้โบนัสไปเลยหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทแก้แก้เก่า
ใช่
แค่แก้มือ
ให้แก้มือ
งานยากแล้ว
ที่คุณพลาดไปสองอันน่ะ คือผมให้รอบนี้เลยหนึ่งพันบาท
ขอตอบเลย
เป็นอะไร
อุ้ย ต้มยำยำยำอ้าย
หมูสับ
อันนี้คือแป๊บซี่
อ่า
อันนี้คือโค้ก
อ่ะ อันไหนเป๊ปซี่ไหนโค้ก
อ่าทางซ้ายแป๊บซี่
ทางขวา
โค้ก
อ่ะ วางไว้นะครับ เตรียมตัวเปิดตานะครับ เตรียมตัวเปิดตาแล้วก็ดูความเป็นจริงนะครับ
หนึ่งพันนะ
ถ้าคุณตอบถูกคุณได้หนึ่งพันบาทเลย สาม สอง หนึ่ง เย้ อันนี้ของรางวัล
ที่เตรียมไว้ไม่
ไม่ไม่คือรายการเราก็จะมอบของรางวัลให้ด้วยนะครับ
ที่ที่เตรียมไว้ไม่มีน้ำ
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นน้ำดื่มแก้กระหายอ่าเชิญเชิญเชิญครับเชิญก็คือแก้กระหายนะครับแล้วก็กินมาทั้งมาม่าแล้วก็เป๊ปซี่นะครับก็ พี่ให้ไงอ่ะไอ้นี่ทำหน้าเหมือนโกรธเคืองกัน
ไม่เป็นไรหนึ่งพันยอม
โอเค นุกก็ได้ไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ
แล้วหนึ่งพันผมอ่ะ
รวมกันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอ้โห
ให้สี่ร้อยด้วย
ใช่ให้ หนึ่งพัน อีกสี่ร้อยสิ
โอ้คุ้มแล้ว แต่ค่ายาสองพันรู้ไหม รู้ใช่ไหมค่ายาสองพันอ่ะ แล้วเบิกใครได้
อุ้ยอุ้ยอะไรไหลออกมา อุ้ยเลือดเลือดไหล
แล้วเบิกค่ายาได้ที่ใครอ่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี้ขอถามหน่อยครับดนตรีดนตรีเป็นแบบว่าเศร้าๆนะครับ ขอถามว่าคุณได้เงินมา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี้ คุณจะเอาไปทำอะไรครับ
ต้องนานแล้วครับที่ผมไม่ได้กินโมโม่พาราไดซ์
อืม
ผมก็จะไปกินคนเดียว ไม่ก็พันสี่มันหัวละไหร่ ค่ารถหมดแล้วไม่มี
พี่รู้นุกกินคนเดียวไม่ไหว
หักภาษีอีกไม่เหลือกินคนเดียว
แต่ถ้ากินคนเดียวมันจะไม่อร่อยนะมันต้องแบบเออมีคนนั่งกินด้วย
โควิด โซ distancing
ไอ้สัส
แล้วคลายก่อนคลายก่อน
มึงก็ยังพูดไม่ถูกอีก
social distance
ผิดทาง ทางนี้
social distance ไง
เออถูกต้อง
เออ ก็กินหม้อเดียว
แล้วไม่พาพี่ไปด้วย
ก็ภาษี
มึงเป็นน้องยังไงเนี่ย
ก็บอกว่าหักภา
มึงรู้ไหมว่าที่ผ่านมากูช่วยมึง
งบบริษัท
กูช่วยมึงทั้งนั้นเนี่ยไม่งั้นมึงตอบไม่ถูกนะ
งบบ งบบริษัทไง
คือถ้ากูไม่วางแป๊บซี่ไว้ซ้ายโค้กไว้ขวาเนี่ย มึงตอบไม่ถูกเลยนะ
ไม่พี่นะควรวางอันนี้ไว้ไกลไม่ไม่ใช่วางอันนี้ไว้ซ้ายขวา อันนี้มันจะสลับกันอยู่แล้วไม่ใช่วางอันนี้วางอันนี้เอาไว้ไกล
สรุปก็คือน้องนุ๊กเขาจะเอาเงินไปกินโมโม่นะครับแล้วก็เลี้ยงพี่ด้วยนะครับก็ขอบคุณคนดูนะครับที่ช่วยสนับสนุนฝากกดไลค์กด
ฮะ
subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อให้เราเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ถ้าใครชอบก็
คุณคุณฝากผลงานหน่อยดิ
อ่าก็ จะมี ไอ จี TikTok ส่วนตัวนะครับของผมแล้วก็พี่โจใต้ description ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
เออ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าละโมบดิให้กูกินด้วยดิ
มันเหลือไง
โอ้มึงแดกจะหมดแก้วแล้วเนี่ยให้กูกินด้วย งบก็มีซื้อมาสองกระป๋องเนี่ยสัตว์เอ้ย แล้วก็ไม่แบ่งกูด้วยมาม่ามันก็ดูดแม่งไม่รู้สักทีตอนนี้ผมไม่มั่นใจครับผมไม่มั่นใจมันก็ดูดอยู่นั่นน่ะกูอยากกินจะตายห่า